สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Room4 นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวดาบพิฆาตอสูรนะตัวนี้นี่คนน่าจะรู้จักดีนะครับว่าเป็นของใครนะ มันก็คือดาบของเรนโกคุนั่นเองนะครับ ตัวนี้เห็นไหมผมก็ชอบดูเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้ดูเยอะหรอก วันนี้นะผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้ให้ทุกคนดูกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรีวิวกันนะครับ ก็จะมีกิจกรรมให้เพื่อนๆนะครับ มาเล่นกันนะ ผมอ่ะมีไอ้ตัวเนี้ยเหลืออยู่อีกกล่องหนึ่งนะครับ แล้วก็อยากจะแจกให้เพื่อนๆไปต่อเล่นกันนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะที่ผมจะให้นะ เป็นตัวเนี้ยคือเป็นชิ้นส่วนเนี่ยให้ไปต่อกันเองนะครับ กติกาก็คือง่ายๆนะครับ ก็คือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมนะครับ แล้วก็ไปกดแชร์ที่หน้าแฟนเพจผมด้วยนะครับ เป็นโพสต์ที่ผมจะทำขึ้นมา จะให้เพื่อนๆไปแชร์กันนะครับ แล้วก็ทักแชร์แฟนเพจผมมาได้เลยนะครับว่าได้ทำการแชร์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มจับฉลากให้เพื่อนๆนะครับ ผมจะจับฉลากวันที่ 1 กันยานะครับ แล้วก็ส่งไอ้ตัวเนี้ยไปให้กับคนที่ผมจับฉลากขึ้นมาได้นะนี่เอาไปฟรีเลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากสั่งซื้อนะครับ ไม่อยากรอนะครับ ก็ไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ที่ผมแปะให้เลยนะครับ ก็อยากได้แบบไหนก็ไปสั่งเลย โอเค ก็มาดูที่กล่องเขาก่อนเลยแล้วกันนะ นี่กล่องของเขาเปิดออกมาปั๊บ นี่กล่องเขาเปิดมาเสร็จก็จะมีกล่องที่ 1 กับกล่องที่ 2 ให้ 1 2 เห็นไหมในกล่องที่1เนี่ยก็จะมีคู่มือตัวเนี้ยให้ แล้วก็ในถุงของเขาอ่ะก็จะมีหมายเลขกำกับให้นะครับ หมายเลข 1 หมายเลข 2 แล้วก็หมายเลข 3 หมายเลข 4 นะครับ ซึ่งมันจะง่ายมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาต่อเนี่ยเห็นไหมสำหรับใครนะครับที่ไม่ค่อยมีเวลานะ วันนี้ขี้เกียจต่อก็ต่อถุงที่ 1 ถุงเดียวก่อนก็ได้เนี่ยเห็นไหมก็ต่อวันละถุงก็ได้นะสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลานะ โอเคนะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็ที่กล่องเขานะครับก็จะมีขนาดบอกมาให้นะ นี่เห็นไหม อันนี้ก็ถ้าแปลงเป็นเซนติเมตรก็อยู่ประมาณที่ 68.8 เซนนะ ความยาวของเขานะ เห็นไหม ตัวนี้นะครับมีอยู่ 790 ชิ้นนะ แล้วก็ตรงที่เป็นเลข 6 6 บวกนี่ก็คือสำหรับเด็กที่มีอายุ 6 ขวบขึ้นไปนะครับ ใครที่มีลูกๆหลานๆที่อายุน้อยๆอยู่เนี่ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งให้เล่นนะครับ อย่าเพิ่งให้ต่อนะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย มันมีชิ้นส่วนที่มันเล็กๆอยู่ครับ เด็กๆเนี่ยอาจจะเอาเข้าปากได้หรือว่าอาจจะไปติดหลอดลมของเด็กได้นะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหาที่หลังนะ ก็แนะนำว่าถ้าอายุไม่ถึงก็อย่าพึ่งนะครับ เด็กๆที่อายุถึงแล้วนะครับ ก็ยังแนะนำว่าให้พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ อยู่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ หรือว่าต่อไปกับเขาด้วยก็ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ โอเค ผมก็จะมารีวิววิธีการต่อของตัวนี้ให้เลยนะ มันไม่ได้ยากอะไรนะครับ ตัวนี้ผมใช้เวลา 4 ชั่วโมงเนาะ ตรงที่ผมสับสนที่สุดอะเดี๋ยวผมจะบอกให้นะว่ามันเกิดจากอะไรนี่ เห็นไหมตรงดาบเขาเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะสีมันจะเป็นสีเดียวกันใช่ไหมเวลาเราต่อเนี่ย ในคู่มือต้องดูคู่มือดีๆนะครับ ใครดูคู่มือไม่ดี ดูขั้นตอนไม่ดีเนี่ยจำสลับขั้นตอนนี่คือต่อผิด คือต้องแก้ใหม่หมดเลยนะ ต้องแกะมาแล้วก็แก้ใหม่หมดเลย อันนี้จะเสียเวลามาก ตรงอื่นนี่ไม่มีปัญหาเลย มันจะเป็นแค่ตรงใบดาบสีดำนี่เท่านั้นแหละที่เราจะงงนะ โอเค นี่คือ1แล้วนะ แล้วก็ 2 ก็คือตัวฝักดาบ ไอตัวนี้คือตัวหายนะเลยนะครับทุกคน ตัวเนี้ยข้างในเนี่ยมันจะกลวงใช่ไหม เวลาเราต่อเนี่ยมันจะแยกเป็น 2 ชิ้นนะ แล้วต้องมาประกบกัน แล้วก็เอาตัวเนี้ยแปะแปะแปะติดกันนะครับ ซึ่ง มันจะไม่แข็งแรงนะครับ ตอนแรกที่เรามาประกบกันเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงนะครับ เวลาเรากดลงไปแรงๆเนี่ยตรงกลางมันมีช่องว่างใช่ไหม มันจะยุบแล้วก็พังลงไปใช่ไหมครับ เราต้องแกะออกมาใหม่แล้วเราก็ต้องประกอบใหม่นะครับ มันจะทำให้เราเสียเวลาเยอะมากนะครับ ตัวนี้วิธีแก้ของผมนะคือนี่เลย เห็นไหมเอามันประกบกับตัวดาบนะครับ แล้วก็ค่อยๆต่อไปทีละนิดทีละนิดนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิป time lapse ที่ผมต่อขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าผมใช้วิธีการไหนนะ มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยลดระยะเวลาในการต่อได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันจะไม่พังลงไปแล้วเราก็จะไม่ต้องเสียเวลาที่แบบแกะมาแล้วก็ต่อใหม่แกะมาแล้วก็ต่อใหม่นะครับ มันทำให้เราเสียเวลาไปเยอะนะโอเคโดยรวมแล้วผมชอบมากเลยตัวนี้สวยแล้วก็ต่อง่ายไม่ยุ่งยากสำหรับใครที่อยากจะต่อเลโก้นะครับมือต่อมือใหม่นะต่อได้แบบสบายๆเลยนะตัวนี้ใครอยากจะต่อก็จัดไปต่อเลยก็ได้นะ ก็ปัญหาของมันก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้แหละ ต่อสนุกนะครับ ต่อเสร็จแล้วก็อย่างแจ่มเลยตัวนี้ผมชอบมากเลยใครที่เป็นแฟนคลับของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็จัดไปต่อได้เลยนะผมว่าคุ้มส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนผมด้วยนะครับผมก็มีทางแฟนเพจ Facebook นะครับ Room Number 4 นะครับแล้วก็ทาง TikTok นะครับ Room Num _4 นะครับก็ไปติดตามดูกันได้นะครับส่วนคลิปนี้ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย